เรามาหัดทำต้มข่าไก่กันนะครับ เริ่มจากตะไคร้ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับ จากนั้นเราจะใช้สากทุบให้ตะไคร้แตกนะครับ ทุบให้แหลกเลย แล้วก็สับเป็นชิ้นๆเท่าๆกันนะครับ แล้วก็เอาไปพักก่อน ต่อไปเป็นข่านะครับ หั่นเป็นแว่นๆเลย ข่าที่ผมใช้นี่เป็นข่าอ่อนนะครับ กินได้แบบสบายๆเลยนะ ไม่ต้องออกแรงเคี้ยวเลย หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปพักเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาหอมแดงนะครับ หอมแดงเราจะหั่นเอาเปลือกออกนะครับ เราจะใช้แค่เนื้อหอมแดงข้างในนะฮะ หั่นเสร็จแล้วเราก็เอามีดบุบหอมแดงให้แหลกนะครับ พอแหลก แล้วก็เอาไปพักก่อนเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาก็ใบมะกรูดครับ ฉีกเอาใบออก ไม่เอาเส้นกลางนะครับ เส้นกลางมันแข็ง แล้วก็ใส่รวมกับถ้วยที่เราเตรียมไว้ ซึ่งผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมหมดแล้ว ต่อมาเป็นไก่นะครับ ไก่ที่เราใช้เราจะใช้ส่วนอกนะครับ เราจะหั่นครึ่งหนึ่ง แล้วก็หั่นขวางเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ตามที่เห็นในภาพเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำรอให้มันเดือดนะครับ แล้วเราไปทำอย่างอื่นก่อน เริ่มจากผักชีนะครับ ผักชีนี่ผมก็ล้างน้ำไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็หั่นเป็นท่อนเลย อย่างนี้นะฮะ ต่อไปเห็ดนางฟ้านะครับ เราจะหั่นตูดมันก่อน แล้วก็ฉีกเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ ฉีกเป็นเส้นแบบนี้เรื่อยๆเลยฮะ จนหมดนะฮะ แล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องสมุนไพรให้หมดเลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้ออกไก่ลงไปครับ และเคี่ยวเขาไปเรื่อยๆเลยครับ ใช้ไฟกลางนะครับ กลางค่อนข้างเบา ต่อไปนะครับ เราจะใช้พริกจินดาแดงนะครับ เอาหัวออกนะครับ แล้วเราก็จะบุบพริกให้แหลกนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะสับพริกที่เราบุบไว้เป็นท่อนนะครับ ท่อนเล็กๆ อย่างนี้เลย ต่อไปก็จะเตรียมมะนาวนะครับ มะนาวที่ผมใช้นี่เป็นมะนาวลูกเล็ก ใช้ประมาณ สองถึงสาม ลูกนะครับ ระหว่างที่เราเคี่ยวไก่นะครับ เราก็คอยช้อนฟองออกด้วยนะครับ พอเคี่ยวได้ที่แล้วเราก็จะใส่เห็ดนางฟ้าลงไปพร้อมกับ กะทินะครับ จริงๆต้องใส่เห็ดนางฟ้าตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ แต่ผมลืมฮะ ก็เลยใส่ตอนพร้อมกับ กะทินี่เลย แล้วก็รอให้น้ำ ของ ต้มข่าเนี่ย เริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งครับ พอเริ่มเดือดแล้วเราก็จะปรุงแล้วนะครับ โดยการใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลานี่ต้องใช้อย่างจำกัดนะครับ ถ้าใช้เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะคาวนะ ระวังไว้ด้วยครับ หลังจากเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ผักชีนะครับ ใส่ไปแบบนี้เลยครับ ผมชอบกินผักชีมากเลย เยอะๆนี่ยิ่งชอบเลยครับ หลังจากใส่ผักชีเสร็จเราก็ ปิดเตาเลยนะครับ หลังปิดเตาแล้วเราก็ใส่พริกที่หั่นเตรียมไว้ลงไปเลยนะครับ และก็ใส่มะนาวลงไป คนให้เข้ากันเป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับต้มข่าไก่ในฉบับของพ่อครัวมือใหม่ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทำต้มข่าไก่ของผม ถ้าผมทำผิดพลาดประการใดก็ ช่วยแนะนำผมทีนะครับ ผมจะได้ปรับนำไปใช้นะครับ